นั่งยิ้มอะไรอยู่คนเดียวนะแก จ๋าเดินเข้ามาหาพลที่นั่งยิ้มอยู่คนเดียวในโต๊ะที่ทำงานของเขา จ๋ากับพลเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยเรียน จนตอนนี้ทั้งคู่จบออกมาและทำงานที่เดียวกัน นี่จ๋า แกจำน้องพนักงานใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาทำงานได้ไหมวะ อ๋อ น้องผู้หญิงสวยๆคนนั้นน่ะเหรอ เออ ใช่ใช่ วันนี้น้องเข้ามาสารภาพรักกับเราเว้ย เฮ้ย จริงเหรอวะ อย่างแกเนี่ยนะจะมีคนเอา โธ่ อย่ามาดูถูกกันแบบนี้สิ ฉันก็หล่อเหมือนกันนะแก แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีวะ เพราะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีแฟนเลย เอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันจะสอนการเป็นแฟนที่สมบูรณ์แบบให้กับแกเอง คืนนี้มาที่ห้องฉันนะแก เดี๋ยวสอนให้หมดทุกอย่างเลย ได้ได้ งั้นเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะแก หลังจากที่คุยกันเสร็จ ทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปทำงาน และเมื่อถึงเวลานัด พลก็มาหาจ๋าที่ห้อง เอา มีอะไรจะสอน สอนมาเลยแก ผู้หญิงอะนะ เขาชอบผู้ชายพูดเพราะ และชอบผู้ชายเอาใจ และแกก็ต้องรู้ด้วยว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วนี่แกจูบเป็นหรือเปล่า เฮ้ย เพิ่งจะคบกัน คงไม่ถึงขั้นนั้นหรอกมั้งแก ไม่เป็นว่ะ ไม่เคยจูบผู้หญิงเลยในชีวิตเนี้ย พลทำท่าทางอายๆ เฮ้ย ไม่ได้สิ จะมีแฟนทั้งที ต้องทำไปทุกอย่าง แกลองจูบฉันสิ เฮ้ย ไม่ดีหรอกมั้ง เราเป็นเพื่อนกันนะจ๋า ดีสิ แกอยากให้ฉันสอนจริงปะวะ หรือว่าแกอยากไปคบกับแฟนแก แล้วแกทำอะไรไม่เป็นเลย จนเขาทิ้งแกไป จะเอาอย่างนั้นก็ได้นะ ไม่วะ แต่ฉันอายแกนี่นะ ถ้าแกอาย แกก็หลับตา เดี๋ยวฉันสอนแกเอง พลทำตามอย่างว่าง่าย เขาหลับตาลง แล้วริมฝีปากของเขาก็ได้รับรสสัมผัสจากปากของจ๋าอย่างอ่อนโยน เป็นไงบ้างแก ก็รู้สึกดีนะ แต่นี่เป็นจูบแรกของฉันเลยนะจ๋า โธ่ อย่าทำเป็นอาย ฉันแค่สอนแกแค่นั้นเอง อย่าเยอะ เออ มีอะไรจะสอนอีกไหมอ่ะ ถ้าไม่มีฉันจะได้กลับไปนอน ไม่มีแล้ว ไปนอนได้ โอเค ฝันดีนะแก และขอบใจมากที่สอน จ้า ขอให้สมหวังในความรักนะ แล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปนอน และเช้าวันต่อมาก็ไปทำงานกันตามปกติ จ๋าเธอเดินเข้ามาในบริษัท แต่เธอก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อเธอเห็นพลนั่งคุยอยู่กับสาวที่พลบอกว่าเธอมาสารภาพรัก เอาจ๋ามาแล้วเหรอ สวัสดีตอนเช้า สวัสดี เธอยืนมองทั้งคู่คุยกันอย่างสนุกสนานอยู่สักพัก เธอก็หุนหันเดินออกมา พลวิ่งตามเธอออกมาด้วยเพราะความเป็นห่วง เดี๋ยวเดี๋ยวจ๋าแกเป็นอะไรอ่ะ อารมณ์ไม่ดีเหรอ มีอะไรหรือเปล่า เปล่า ไม่มีอะไร สาวที่นั่งคุยเดินตามพลออกมา เธอยิ้มให้เขาพร้อมยกมือขึ้น เป็นนัยว่าขอตัวไปทำงาน พลก็ยกมือตอบ นี่จ๋า วันนี้น้องเขามาชวนฉันไปเดทละ วันเสาร์นี้ดีใจจังเลยแก เหรอ งั้นคืนนี้แกมาหาฉันที่ห้องอีกนะ ฉันมีอะไรจะสอนแกอีกอย่าง สอนอะไรวะ เออ มาเหอะ เวลาผ่านไปจนถึงตอนเย็น พลก็มาหาจ๋าที่ห้องอีกเช่นเคย ว่ายังไงจ๋า มีอะไรจะสอนเหรอ พลพูดพร้อมเดินเข้าไปหาเธอที่นั่งอยู่บนเตียง แต่จ๋าเธอไม่พูดอะไร เธอถอดเสื้อออกแล้วเอามือของเขามาจับที่ซาลาเปาของเธอ เฮ้ยจ๋า แกจะทำอะไรอ่ะ ก็จะสอนแกไง วันเสาร์จะไปออกเดทไม่ใช่เหรอ ไม่เอาจ๋า เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย จ๋า เธอไม่พูดอะไร เธอลุกใส่เขาอย่างเดียว จนเขาคล้อยตาม และเมื่อเสร็จภารกิจ พลก็นั่งทำหน้าเศร้าอยู่ข้างเตียง ไอ้จ๋า แกขโมยครั้งแรกของฉัน แหมแหม ทำเป็นผู้ชายละอ่อนไปได้ พร้อมหรือยัง ต่อไปจะสอนจริงจังแล้วนะ ฮะ แกจะสอนอีกเหรอ งั้นก็ได้ สอนมาให้หมดนะ ฉันจะได้เก่งๆ แล้วจะไปทำกับแฟนของฉัน แล้วทั้งคู่ก็เริ่มกันอีกครั้ง เมื่อถึงเวลานัด พลและแฟนสาวก็ออกไปกินข้าวดูหนังกันตามประสาคนที่เป็นแฟนกัน ส่วนจ๋า เมื่อเลิกงาน เธอก็กลับห้อง เธอโยนกระเป๋าลงบนเตียง แล้วก้มหน้าร้องไห้ เธอรักพลมานานแล้ว แต่เพราะความเป็นเพื่อน เธอจึงยากที่จะเอ่ยคำว่ารัก น้ำตาของเธอไหลอาบแก้ม เขาจะรู้ไหมว่าที่เธอสอนเขาทุกอย่าง ก็เพราะรัก และมันก็เป็นครั้งแรกของเธอเช่นกัน หลังจากที่ไปเที่ยวกันเสร็จ พลก็พาแฟนมาต่อกันที่ห้อง ทั้งคู่นั่งอยู่บนเตียง เขาดึงเธอเข้ามากอดและพร้อมที่จะจัดหนักกับเธอในคืนนี้ แต่เมื่อถึงเวลาที่จะทำกันจริงๆ ภาพของจ๋าก็ผุดขึ้นมาในสมองเขา เขาหยุดแล้วขอโทษแฟนสาว ผมขอโทษ ผมทำไม่ได้ ทำไมคะ พี่ไม่ชอบหนูเหรอคะ ไม่ใช่ พี่ ขอโทษนะ เราพอกันแค่นี้เถอะ เธอตบหน้าเขาฉาดใหญ่ แล้วลุกขึ้นไปใส่เสื้อผ้าและเดินออกไป ส่วนพลเขารีบแต่งตัวแล้วเดินทางไปหาจ๋าในทันที ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้น จ๋า เธอรีบเดินออกไปเปิดประตู เอ้าพล ไม่ได้ไปเดทหรอ ไปมาแล้ว แล้วก็จบลงแล้ว หมายความว่ายังไงแก ฉันเลิกกับเขาแล้วแก ฉันพยายามทำตามที่แกสอนทุกอย่าง แต่พอเอาเข้าจริงอ่ะ ฉันกลับทำไม่ได้ เพราะหน้าของแกลอยขึ้นมาตลอดเลย ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไร จ๋า เธอยิ้ม แล้วน้ำตาก็ไหลออกมา เฮ้ย จ๋า แกเป็นอะไร ร้องไห้ทำไม แกชอบฉันเหรอ ฉันชอบแกนะ ชอบมานานแล้วด้วย พลยืนอึ้งอยู่สักพัก แล้วเขาก็ดึงเธอเข้ามากอด ฉันก็คิดว่าฉันชอบแกนะจ๋า วันนี้แกไม่ต้องสอนฉันนะ ฉันจะทำเอง เขาจูงมือเธอไปที่เตียง แล้วทั้งคู่ก็ จบจ้า